ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า บ้านเถ้าถ่าน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มีบ้านไม้เก่าแก่ตั้งเรียงรายกันอย่างเงียบสงบ ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย บ้านหลังนี้มีประวัติที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าต่างๆ ที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง เพราะทุกคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ ล้วนจากไปก่อนวัยอันสมควร ต้น หนุ่มวัย30 ปี เจ้าของบ้านที่รับช่วงต่อจากพ่อแม่ ฝน ภรรยาของต้นที่เพิ่งแต่งงานกันมาได้ไม่นาน มิน เด็กหญิงวัย6 ขวบ ลูกสาวของทั้งคู่ พงษ์เพื่อนบ้านที่สนิทกันตั้งแต่วัยเด็ก และแก้ว หญิงชราที่เป็นเพื่อนบ้านอีกคน ซึ่งรู้เรื่องราวของบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ต้นกับฝนกล่อมมินเข้านอน ทั้งสองได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นจากชั้นล่าง เสียงนั้นเหมือนเสียงใครบางคนเดินไปมา พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆ ต้นเดินลงไปตรวจสอบ แต่กลับไม่พบอะไรผิดปกติ มีเพียงกลิ่นไหม้จางๆลอยอยู่ในอากาศ แต่เมื่อลองดมอีกครั้ง กลิ่นนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย คืนต่อมา เหตุการณ์เริ่มทวีความน่ากลัวขึ้น ฝนตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงมินร้องไห้ เมื่อลุกไปปลอบลูกสาว มินชี้ไปที่มุมห้องแล้วบอกว่า แม่ หนูเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้น เธอร้องไห้ ฝนรู้สึกขนลุกวาบ เธอพยายามมองไปยังมุมห้อง แต่กลับไม่พบอะไรเลย พอรุ่งเช้า ฝนเล่าเรื่องนี้ให้ต้นฟัง ทั้งคู่เริ่มกังวลมากขึ้น และตัดสินใจไปถามแก้ว หญิงชราที่อยู่บ้านติดกัน เมื่อแก้วได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้น สีหน้าของเธอกลับเคร่งเครียด เธอถอนหายใจยาว ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า บ้านหลังนี้เคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อ40 ปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกไฟคลอกตายในบ้านหลังนี้ เธอไม่เคยไปไหนเลย ยังคงอยู่ที่นี่เสมอ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ต้นและฝนยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ จึงตัดสินใจขอให้พงษ์เพื่อนบ้านที่สนิทมาช่วยตรวจสอบบ้าน เผื่อว่าอาจจะมีปัญหาด้านไฟฟ้าหรืออย่างอื่นที่ทำให้เกิดกลิ่นไหม้ ทุกคนช่วยกันค้นหา แต่กลับไม่มีอะไรผิดปกติ คืนนั้นเป็นคืนที่เลวร้ายที่สุดของครอบครัวนี้ ขณะที่ทุกคนกำลังหลับ เสียงกรีดร้องของมินดังขึ้น พร้อมกับเสียงเปลวไฟที่ลุกโชน ต้นและฝนรีบพุ่งไปห้องของมิน และต้องตกตะลึงเมื่อเห็นผนังห้องด้านหนึ่งกำลังติดไฟอย่างรวดเร็ว พวกเขารีบอุ้มมินแล้ววิ่งออกจากบ้านทันที พงษ์และเพื่อนบ้านคนอื่นๆ รีบช่วยกันดับไฟ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เมื่อทุกคนมองกลับไป ไฟกลับดับไปเอง อย่างไม่มีเหตุผล เมื่อพวกเขากลับเข้าไปตรวจสอบภายในห้องของมิน ก็พบว่าผนังที่ไฟลุกอยู่เมื่อสักครู่ ไม่มีร่องรอยการถูกไฟไหม้แม้แต่น้อย มีเพียงเถ้าถ่านบางส่วนที่ปลิวอยู่ในอากาศ และที่พื้นกลางห้องวงเถ้าถ่าน มีรอยเท้าของหญิงสาวปริศนา สุดท้าย ครอบครัวของต้นและฝนไม่สามารถอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปได้ พวกเขาตัดสินใจย้ายออก ส่วนบ้านหลังนี้ถูกปล่อยร้าง ไม่เคยมีใครกล้ากลับเข้าไปอีกเลย แต่สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาคือ คืนสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ที่นั่น ต้นได้พบกับเศษกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งในห้องของมิน เป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากตาย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ